เราเกิดมากี่กัปกี่กัลป์เหมือนสัตว์โลกทั่วๆไป เราไม่เห็นมีความเข็ดหลาบแต่ธรรมนี้จ้าขึ้นมาในใจทำไมความเข็ดหลาบในการเกิดการตายเลยสิ่งทั้งหลายเหล่านี้จึงเป็นสิ่งที่ทำให้ท้อใจไปซะหมดนะฟังสินะมันต่างกันไหมล่ะ นี่แหละ เหตุที่จะทำให้เกิดความท้อใจอยู่ไปวันหนึ่งวันหนึ่งเท่านั้นพอ ไปสอนใครเขาจะหาว่าบ้ากันทั้งโลก ธรรมชาติกับอันนี้มันเข้ากันไม่ได้เลยว่างั้น นั่นแหละ อันนี้ก็ จากนั้นมันก็มี วกเวียนนะการคิดมันไม่ถอยแหละ <coughs> ที่ว่าท้อใจก็ท้อ แล้วทำอย่างนี้รู้ได้ยังไงใครจะรู้ได้ยังไงรู้ขนาดนี้ แล้วไม่มีใครรู้ได้อะไรเลยมันก็วกเข้ามาหาตัวเองอีกนะ ถ้ามาทำเหล่านี้มันเลิศเลอเกินโลกเกินสงสารไม่มีใครจะรู้ได้เห็นได้เราเป็นเทวดามาจากไหนทำไมถึงรู้ได้นี่นั่นเห็นไหม มันย้อนลูกศรกัน เราเป็นเทวดามาจากไหนเราทำไมรู้ได้ รู้ได้เพราะเหตุใดเหตุใดก็คือหมายปฏิปทาเครื่องดำเนินมา เรารู้ได้เพราะเหตุใด อันนี้ก็พี่นะอ๋อ นะ เราก็ไม่ใช่เทวบุตรเทวดามาจากไหนก็ยังรู้ได้รู้ได้เพราะอะไรรู้ได้เพราะการปฏิบัตินี่แหละรู้ได้เพราะเหตุใดคือทางเดินสวากขาตธรรมตรัสไว้ชอบแล้วนี่คือทางเดินเข้ามาเราก็เดินเข้ามานี้มาถึงที่นี่แล้วจะปฏิเสธว่าใครรู้ไม่ได้ได้อย่างไร ก็เมื่อมีผู้ปฏิบัติอยู่มีผู้เดินก้าวเดินเข้ามาอยู่ ต้องถึงได้รู้ได้เห็นไหมอ๋อนั่นแล้วนะอ่อนลงแล้วทีนี้อ๋อรู้ได้ ถึงไม่มากก็รู้ได้เพราะทางเดินมี ทางก้าวเดินเข้ามานี่มีนั่น แล้วจึงอันว่าปลงใจลงได้ทีนี้เอาควรสอนก็สอนไปละเดี๋ยวนี้ แต่ไม่ได้ตั้งหน้าว่าจะสอนอย่างนั้นจะสอนอย่างนี้ควรตีให้ตี ควรฟาดฟาดไปเลยนะก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเข้าใจไหม ควรจับหางมันดึงไว้ก็ดึงถ้าจับหางมาอยู่ควรจะตีมันฟาดลงกองมูลควรเสียก็ตีไปเลยนะก็ไม่ได้ตั้งใจเอาไว้แต่มันก็เลยสอนอย่างนี้นะเข้าใจไหมล่ะ <laughs>